เวลา 8:55 นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมชั้น 8 อาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ 53 โดยมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 แผนการใช้จ่ายงบประมาณเหลือจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ใช้ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 หลักเกณฑ์ขั้นตอนการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของสถาบันประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กรอบแผนบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายในสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดีในรอบปีที่ 2 ของการดำรงตำแหน่ง การสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าศึกษาหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลผู้ป่วยบาดแผลออสโตมีและควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ รวมถึงหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ และหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยแบบประคับประคอง การแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์หรืออุทธรณ์ของนักศึกษา เนื่องจากคณะกรรมการครบวาระ และแผนปฏิบัติการสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เวลา 14:05 น.เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกณรงค์อินทชาติรองผู้บัญชาการทหารอากาศ ในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการปรับวางที่ตั้งโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำลองและพระพุทธธรรมราชูทิศ จากนั้นทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2566 ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ รับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี 2565 รายงานกิจการของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิในรอบปี 2566 เช่นการจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและรัฐพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพโครงการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์และคีตศิลป์โครงการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์งานช่างสิบหมู่สาขาช่างศิลป์ไทยโครงการทุนการศึกษาศิลปวัฒนธรรมรายงานการเงินและงบดุลของมูลนิธิรายงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2567 รายงานการดำเนินงานของอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอุทยานร.2 อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามรายงานการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ณเรือนไทยทั้งสองหลังในอุทยานรายงานการปรับปรุงซ่อมแซมและก่อสร้างในอุทยานการจัดสร้างพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยขนาดองค์จำลองและการดำเนินการในที่ดินของมูลนิธิ เวลา 17:26 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอแสดงดนตรีอาคารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรเวลารุ่นที่ 1 จำนวน 67 คนและรุ่นที่ 2 จำนวน 82 คนและผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเข้ารับพระราชทานเข็มพระเกี้ยวและเข็มหลักสูตรเวลาจำนวน 16 คนผู้มีอุปการะคุณเข้ารับพระราชทานเข็มหลักสูตรเวลาจำนวน 27 คน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีนโยบายด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิตมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและประชาชนได้เรียนและทำงานไปในเวลาเดียวกันสามารถนำผลการเรียนรู้ที่ได้จากประสบการณ์การทำงานอาชีพหรือการฝึกอบรมทั้งในระบบนอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยมาเก็บในระบบธนาคารหน่วยกิตหรือ Credit Bank หลักสูตรเวลาหรือ Vitality Enhancement and Longevity Academy เป็นหลักสูตรสุขภาพระยะสั้นสำหรับผู้บริหารองค์กรระดับสูงด้านสุขภาพและการแพทย์เพื่อเพิ่มพูนความรู้สำหรับผู้บริหารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายหลักของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นพัฒนาด้านการวิจัยและนวัตกรรมที่ครอบคลุมทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและความก้าวหน้าทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ทันสมัยซึ่งมีความจำเป็นต่อการพัฒนาตนเองการบริหารองค์กรการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศให้มีความพร้อมก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาประเทศให้เป็น Medical Hub ได้อย่างยั่งยืนรวมทั้งส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการพัฒนาเครือข่ายสัมพันธภาพระหว่างกลุ่มผู้นำองค์กรทั้งในภาครัฐและเอกชนในการสร้างศูนย์ความเป็นเลิศหรือชุมชนแห่งการมีสุขภาวะและภาวะสุขสมบูรณ์ระดับชาติสอดคล้องกับพันธกิจของประเทศผลสัมฤทธิ์ของการอบรมหลักสูตรเวลาผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องสร้างสรรค์และความรู้เชิงลึกเพื่อสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์จนเข้าสู่อุตสาหกรรมธุรกิจสุขภาพซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาต่อยอดเป็นศูนย์สุขภาพ Healthy Longevity Center ระดับชาติต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กแรกเกิดถึง2 ขวบโดยวันนี้ที่หอประชุมเทศบาลตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 3,112 ถุงไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 47 ถุงไปมอบแก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพอำเภอแม่สายเพื่อใช้ดูแลเด็กเล็กในความรับผิดชอบพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวที่มีเด็กเล็กในตำบลแม่สายมิตรภาพ 3 ครอบครัวโอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ต่อจากนั้นเดินทางไปยังหอประชุมเทศบาลตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 114 ถุงไปมอบแก่ข้าราชการจังหวัดและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 45 ถุงไปมอบแก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่อายอำเภอแม่อายเพื่อนำไปใช้ดูแลเด็กเล็กที่อยู่ในความรับผิดชอบพร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวที่มีเด็กเล็กในพื้นที่บ้านพ่วงน้อยตำบลแม่อาย 3 ครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ 9 กันยายน 2567 ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 2 อำเภอ 9 ตำบล 100 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 14,216 ครัวเรือนเสียชีวิต 6 คน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 1,000 ถุงไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายและมอบแก่ราษฎรอำเภอเวียงป่าเป้าณหอประชุมโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมอำเภอเวียงป่าเป้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลป่างิ้ว 3 ครอบครัวพร้อมพูดคุยให้กำลังใจขอบคุณผู้ราชการจังหวัดในอำเภอศูนย์ราชการรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วจังหวัดเชียงรายเกิดฝนตกหนักสะสมตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 15 กันยายน 2567 ทำให้เกิดน้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มบ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหาย 9 อำเภอ 35 ตำบล 167 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า 53,000 ครัวเรือนเสียชีวิต 12 คน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 14,000 ไร่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วเหลือบางพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายพงศักดิ์เพชรคงแก้วในอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งมีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากพักผ่อนน้อยจากการตรากตรำช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อำเภอเมืองนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่นายพงศักดิ์และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567